อ่าเห็นไหมใส่เสื้อสีฟ้านี่คือคนป่วย สมมติว่าเป็นคนป่วย ถ้าต่างคนต่างไม่ใส่ใช่ไหมฮะเห็นว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเนี่ย เสี่ยงครับที่จะติดเชื้อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้ามีไอจามหรือพูดลดหน้าใส่กันอะไรต่างๆ แต่ถ้าคนไม่ป่วยนะคนที่ใส่เสื้อสีอะไรนะฮะสีกากีหรือเปล่านะครับไม่ป่วยใส่หน้ากากครับ
อา ครับ ครับ ครับ
ยังมีโอกาสติดเชื้อจากผู้ป่วย สามสิบเปอร์เซ็นต์ เชียวนะฮะขนาดใส่หน้ากากอะนะฮะ
อืม ครับ
ถ้าอยู่ใกล้แล้วลดหน้ากันอย่างนี้ ทีนี้ถ้ากลับคืนคนป่วยใส่หน้ากากปิดเชื้อไว้ แล้วไอหรือพูดลดหน้าคนที่ไม่ป่วย มีโอกาสติด ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ
ครับ
ถ้าต่างคนต่างใส่ล่ะ
เว้นระยะห่าง
เออถ้าต่างคนต่างใส่น่าจะปลอดภัย
อืม
ยัง หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ยังติดนะครับ
อื
แล้วร้อยเปอร์เซ็นต์
มๆ
ทำไงอ่ะนะครับ ก็คือทั้งใส่แล้วก็ทั้งห่างกัน
เว้นระยะห่าง อืม
เวลา
ครับ
อันนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
คือการติดเชื้อเป็นศูนย์ครับ